สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ มาพบกับดรกรีนนะคะ แล้วก็มาพบกับพี่เมย์นะคะสำหรับใครนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังมองหาหรือว่ากำลังตามหานะคะ เป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือว่าตอนนี้นะคะ เจอปัญหาไฟตก ไฟเกิน ไฟกระชาก ไฟไม่นิ่งนะคะ อุปกรณ์ไฟฟ้าที่บ้านเนี่ยเสียหายและพังเพราะไฟตกนะคะ มาทางนี้จ้า หรือว่าเกี่ยวกับการเกษตรนะคะสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยสูบน้ำไม่ได้ ปั๊มน้ำไม่ได้นะคะ ไฟมันตก ไฟมันเกิน ไฟมันกระชากนะคะ ปั๊มน้ำคอยจะเสียจะไหม้อยู่ตลอดเวลานะคะ ก็มาทางนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ พี่เมย์ก็เอาเครื่องการไฟตกแล้วกันเนาะหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นรุ่น Microtek 5 kVA นะคะ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะคะ เป็นรุ่นที่ปรับและเพิ่มไฟนะคะ อัตโนมัตินะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ออโต้ละกันเนาะหรือว่าเป็นรุ่นที่รองรับไฟตกนะคะ ต่ำสุดนะคะ ได้ถึง 90 โวลต์นะคะ แล้วก็สามารถที่จะรองรับไฟเกินนะคะ ได้ถึง 300 โวลต์นะคะ ปรับและเพิ่มไฟอัตโนมัตินะคะสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้กำลังตามหาอยู่ต้องมาที่ Dr. Green นะคะ เพราะว่าเป็นเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ที่เป็นของอินเดียแท้นะจ๊ะทุกคนหม้อแปลงขดลวดเต็มนะคะ ระบายความร้อนนะคะ แบบธรรมชาตินะคะ ปรับและเพิ่มไฟเร็วนะคะ เป็นระบบรีเลย์นะคะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าระบบรีเลย์เนี่ยจะเหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครที่จะเอาไปใช้นะคะ เกี่ยวกับการเกษตรนะคะ หรือว่าจะไปใช้กับเครื่องมือช่างนะคะ หรือว่าจะเอาไปใช้นะคะคุมในออฟฟิศนะคะ หรือว่าที่บ้านนะคะ ร้านค้าร้านกาแฟ หรือว่าเป็นคาเฟ่นะคะ หรือว่าจะไปใช้ในรีสอร์ทนะคะ หรือว่าใช้บนรถบ้านนะคะ ก็สามารถที่จะเอาไปใช้ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันชอบไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะคะ ที่ไหนไฟตกนะคะ ต้องเอาตัวนี้ไปใช้เลยค่ะ เหมาะมากเลยนะคะ และสำหรับใครนะคะ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังกังวลใจนะคะ หรือว่าที่บ้านเจอปัญหาอยู่เนี่ย ก็แนะนำมาหาที่ดรกรีนนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นรุ่นที่รองรับไฟตกต่ำสุดนะคะ ได้ถึง 90 โวลต์เลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ หลายคนจะถามกันมาเยอะมากว่า ติดตั้งยังไงนะคะ ติดตั้งยากไหมต่อยากไหมนะคะดูแบบเหมือนยากนะ จริงๆต้องบอกว่าไม่ยากนะคะ เพราะว่าเราจะมีแผนภาพการเชื่อมต่ออยู่ในกล่องด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัวเครื่องเราเนี่ยจะมีเบรกเกอร์นะคะ ที่เป็น stabilizer แล้วก็บายพาสเนี่ยอยู่ในตัวนะคะ โดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวในตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มันจะมีครบเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตัว stabilizer เนี่ยเอาไว้เปิดปิดการใช้งานเครื่องใช่ไหมคะ ส่วนบายพาสนะคะ เอาไว้ยกขึ้นเมื่อเวลาที่ตัวเครื่องมีปัญหา หรือว่าเราต้องการต่อตรงตัวเครื่องนั่นเองค่ะ และต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าหรือว่าเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้า AVS AVR Stabilizer เนี่ยนะคะ ที่มีมาตรฐานรองรับนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ISO หรือมาตรฐาน CE เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่ามีครบทุกอย่างเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีการรับประกันให้ 1 ปีนะคะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าใครที่เจอปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากอยู่เนี่ยควรที่จะมาปรึกษาดรกรีนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราให้คำปรึกษาฟรีนะคะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยแก้ปัญหาไฟตกไฟเกินไฟกระชากที่อยู่ในบ้านนะคะ ก่อนที่อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยจะเสียหรือว่าจะพังนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ฝากเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ หรือว่า Stabilizer AVS AVR Dr. Green ไว้ด้วยนะคะ